ก็ห้องเรียนก็จะมีชีวิตมากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วค่ะบุ้งสอนทำสื่อเนาะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่มีสื่อใดในโลกนี้ค่ะนะคะ ดีเท่าตัวทุกท่านแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่สื่อที่ดีที่สุดบนโลกนี้แล้ว นะคะ ก็อยากให้ลองดูค่ะนะคะ สื่อที่บุ้งแนะนำเนี่ยนี่ก็อยากให้ adapt ใช้ในหลาย ๆ วิชานะคะ เพื่อที่แบบเราทำแล้วเนาะจะได้แบบไม่เสียเวลาด้วยแล้วก็ไม่เสียเงินด้วย แล้วก็ไปใช้ในวิชาอื่น ๆ ได้นะคะ อ่า คราวนี้มีท่านไหนมีคำถามอะไรไหมคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ?